สบายดีจ้าป้าลุง มื้อนี้ก็สาวนางสิทอดหมูเด้อจ้า
สบายดีพี่น้อง
สาวนางสิทอดหมูพี่น้องเอ้ย ทอดหมูสิตำบักหุ่ง มาแล้วไปตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ย
อบหมูตำบักหุ่งกินตอนเพล เด้เพิ่นก็สิเฮ็ดอะนะ อบกบกิน เอานะ เอาหม้อเลย
เอาเลย ทอดใส่ใบขี้หูดมันจั่งอันนั้นเนาะ
จั่งหอม
ทอดหมูกันเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน บัดนี้สาวนางก็สิมาคั่วผักกะหล่ำเด้อจ้ะทุกคนเด้อ ใส่น้ำมันหอย เพราะว่ามันหลายคนเด้อพี่น้องเด้อ สาวอุ้มแน่ หมู่สาวอุ้มแน่ น้องฮักไอ้วันนั่นแหละเพิ่นมาเล่น ทีมงานรถโดยสารนั่นแหละเนาะนางเนาะ มาเล่นนำอ้าย แล้วก็เบานกเบากะนาพี่น้องเอ้ย ซุมแซวแมวโพงรอบบ่ายๆ ได้จ้าทุกคนเด้อ เฮาก็สิเฮ็ดของกิน กินข้าวเพลเด้อพี่น้อง นี่มันบ่าย 3 แล้วบ่ บ่าย 2 แล้วเด้เนาะ เอาลงรถ เออ คั่วผักกะหล่ำสาวนางก็ เดี๋ยวกระติบข้าวกระติบน้ำก็เลยเอาสาดไปปูอยู่เตียงเด้อ นั่งอยู่เตียง ทอดหมูฝีมือสาวนางพาแซ่บพี่น้อง ใส่หลายกะนัวหลายเด้อ ควันพี่น้องเอ้ย <coughs> นั่น <coughs> บัดนี้เฮาก็สิให้นางทองเพิ่นเป็นแม่ครัวเด้อพี่น้องเด้อ ตำบักหุ่ง เอาเฮ็ดซอยกันคนละไม้คนละมือเด้อพี่น้อง โอ้ย นาง นาง พื้นสิร่วงถึกเจ้า พื้น เกือบ
เอาบ่วงเข้าไปสามคน
ฮะ
เอาบ่วงมาให้เราแน่ ตำ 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 มาซิมแหน่เด้อนาง มาซิมนำนางทองแหน่ หมูก็แล้วแล้วพี่น้อง ไอ้ผัดผักก็แล้วเรียบร้อยแล้ว โอ้ สิแซ่บอยู่บ่นางเอ้ย
แซ่บแซ่บ
แม่ครัวน้อยเด้อพี่น้อง นางทองก็สูงสิส่ำนางนางเลย นางนัด เราบ่กินบ่เข้านะ แม่นความสาวนาง เอ้า สาวนางยกเองได้บัดนี้ โอเคได้มั้ง เฮ็ดสองจานเด้อ นี่ก็เด้อทอง ลูก
จานมาบัดนี้
เรียบร้อยแม่นบ่ แซ่บนัวเลยเด้อพี่น้องเด้อ เอาสองพาทอง อันนี้อีกเด้อ ของผู้ใหญ่ อันนี้ของนางทองกับนางหมิวเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ฮะ พาเด็กๆ เด้อ เอาสบายดีแน่น้องหมิวลูก
สบายดีจ้าป้าลุง
พากันกินข้าว เฮ็ดสองพาเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ให้พาเด็กๆ กิน ก็กินคือผู้ใหญ่นี่แหละพี่น้อง แล้วก็ขั่วผัก มีปลานี่แหละ มีแต่นึกมาเลย พานั่นนำเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ เด็กๆ ก็แล้วเลยเด้อค่ะพี่น้องทุกคนเด้อ มาซุมนี้อีกเด้อพี่น้อง บัดนี้ฮะ มาทางนี้ต่อ เฮาก็ยังบ่ได้กินเด้อ เอ้า คือบ่กินเขานี่ อะไร ได้ซุมจะได้ซะ นี่ นางคือบ่แบ่งไปในหมู่ทางนั้น เอ้า เสี่ยวนก เห็นหน้าอยู่เนาะ เมื่อคืนนี่ก็เห็นเนาะ อันนี้ก็สาวนางพาแซ่บก็มาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำนำกัน บ่าวอุ้ม แล้วก็บ่าวกิเด้อพี่น้องเด้อ มีน้องฮักพะวันหมดสองคนเลยแหละ น้องฮักพะวัน ก็น่า <laughs> มา มากินข้าว กินข้าว ให้นั่งพุ้นนะ มากินข้าวนำกันเด้อทุกคนเด้อ มาพี่น้อง มากินข้าวนำกันเด้อ ตำบักหุ่งแซ่บๆ นะสาวนาง
จ้า
กินไหม
มาเด้อ มาเด้อ
มาเด้อ มาเด้อทุกคนเด้อ ตำบักหุ่งแซ่บเนาะ เฮ็ดสองพาพี่น้องเอ้ย อันน่ะพาเด็กๆ อันนี้พาผู้ใหญ่เด้อค่ะทุกคน
สามหมดแล้ว หนึ่ง สอง สาม
โทรศัพท์ผมก็ซื้อ 10 ไปละ ถูกราคา 10 ไปละโทรศัพท์
ข้อยละซื้ออันน่ะขยับออกอีกดินน่ะนะ
ซื้อมันกว้างไปอีกเนาะ
2 เมตร
ธรรมดาโทรเล่นเนี่ย โอ้ย นั่น
ความยาวขึ้น
ซ้ำเบิ่งหน้ากันโทรออก 2 เมตร ก็ได้
2 ล้าน 2 เมตร
เอาเงินให้
ราคานั่นก็ 2 เมตร
ตอนยับไปทางเที่ยงแล้วพุ้นแต่ว่า
เออ เออ แม่นแม่น
เสียงชัด แม่นบ่ล่ะ ผมข่อยมีแต่ 10 ไปละ
เพิ่นสิขายอีกบัดนี้ฮะ ข้อยแล่นขอบทองแล้วข้อยว่าบ่ บ่ บ่ ข้อยแยกเรียบร้อยแล้ว ค่าแยกก็ตั้ง 10,000 บาทเนาะ 10,000 ค่าแยกเนาะ
ขอขาย ขอ ก็สิเอาบ่ เขามาแทกได้ บ่เอา เขาบ่เอา จบแล้ว
ผมเขาแทกนะเนาะ เอาบ่นะ ข้อยว่าเนาะ
ทรัพย์สินที่ดิน
เพิ่นอยากได้ 5 ล้าน โยกเดียวนาง ไผสิเอาเนาะ
โยกหนึ่ง
เออ 5 ล้าน บ่แม่นว่าดินขอบ อันน่ะดิน อันนั้นกระดักกระเดือเนาะ ดินเศรษฐกิจกระดักกระเดือ ก็ว่าบ่เอาแล้ว อย่าแล้วจ้ะ
ดินไปดินอยู่ใน
บ่ เรานี่นะ พอแล้ว
ขายยากเลย
ขอบทองเขาก็แล่นให้ เบ็ดของเราขาดมากใบเหยียดมัน ถ่ายใหม่ให้ได้บัดนี้ ค่อยแล่นใหม่ก็นั่งอ้นได้คนละใบเด้อ แยกไปตาดินเอาไว้เนาะ
เพราะว่าก็ย้ำเลย
เดี๋ยวจะมา
ฝากมาเฮ็ดเด้อฝากไว้เด้อจนได้ขอเรียนเพราะบ้านมันสิยากได้เก่า
เว้าเรื่องดินเรื่องดอนกัน
มันเมาจักมันสิตายบ่ได้
อันเจ้าของที่ดินปัดขี้เมาบัดนี้โอ้ยตายแล้ว
อันนี้เฮาเฮ็ดแยกพูดเลย แต่ตะดินมันน่ะ
เมาเมา
เป็นภู
อันนี้มันใกล้ถนนใหญ่นี่
บัดนี้เฮาไปแยกพูดเลย
ขายได้ง่าย
ไปแยกพูดเลย
ก็อยู่ในขาย
สมที่นี่ก็
โยมมันจะขายข่อย 5 ล้านได้ไปเอา
ทั้งข่อยทั้งมัน
ที่มาละนี่แหละเนาะทีนี้มาใส่ละนี่แล้ว
โอ้มึงก็บุญหัวมึงเลยว่าเขาเห็นแบบไหนนี่เลย
งามอยู่บ่เข้านาง
งาม
ที่เลย
อ่อน
โล 16 ข่อยโซ่อ่อนอยู่เนาะ
ที่ดินมันบ่
อิ่มเข้าแล้วบ่เขาอุ้มด้วยจ้ะ ทางนั้นเด้บ่กินบ่เข้านี่กี้ละ
เลย
บ่กินบ่เข้าละ
เลย
รถลุกเลย
กินมาก็แซ่บเลย
มันบ่ลุกเลยขึ้นเรื่อยๆ
บ่ไม่เพิ่มเลย
แกงมันมาเถอะอดบะ
นางมุนบ่แกง นางอ้นแล้วนางมุนแกง
ท้อง
ไปขุดมันขี้
น่าเอาเบียร์มาสองฟอง
เจ้าก็ได้มือก่อน
เออกลับมาก็ มันนำกูได้วะเนี่ยมาทำคือมันกับกันจะเป็นคนนำกูได้
นานๆทีพ้อกันเนาะพวกเจ้าเนาะ
10 ปี
เออ 10 ปีเนาะ ทีมงานรถโดยสารพอวันเนาะ
น้อยมีรอบหนึ่งเขาไปเยี่ยมบักอุ้มบักกุ้งเนี่ย
เอาปีนั่นเด้อ
เออเออเออ
โทรหา
นั่นแหละเนาะ
โทรหาเพิ่นว่ายังอยู่โรงเรียนอยู่ว่าเอ้ยมาถามทางเพิ่นสั่งให้มาถามหาลูกเป็ดก็ไปถามเขาอุ้มสั่งเขากินมากินโนดว่าสั่น
เงินบ่
เขาบอกมามันจะไปล้างเขาล้างถ้วยเขา
มีเงินเช่าบ่มีจะกี่
เออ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 จื้อแล้วจื้อแล้วเออช่วงนั้น
นี่แหละสั่งให้ไป
เออจื้อแล้ว อันนั้นเด้อ
สั่งให้ไป
เดี๋ยวพอวันก็สิขับรถขึ้นได้นี่ขับรถโดยสารคืนหาเงินซื้อรถห้างก่อน
เขาบ่ได้ขับมาบ่ได้สิมาส่งอยู่มื้อมันสิส่งละแปะมื้อกัน
เอารถห้างๆไปเลยเนาะ
สาการจะมาส่งเจ้าร
ถไทยอะเนาะนาง มันสิเอกมันสิเอก
คนเฮาเบิ่งก็บ่ง่ายเบิ่งยังถูกมันยากนายเอ้ย
เราบ่ไปนะเราบ่เห็นหุ่งดอก
ไม่ห่วงแล้ว
เราบ่เห็นหุ่งมันแคบกว่า
กินไม่หลายยากโดยสารมีแต่เฮาซื้อ
แล้วเขาได้เงินแซวๆนี่
ว่าแบบเฮาซื้อของไปนำ
เขามีค่าเออบ่ได้
ซื้อไม้ซื้อหยังซื้อเป็ดซื้อไก่มาขายนำครับเอาไปเป็น
บ่ได้บ่ได้
มีเวลาได้ไปซื้อ
บ่มีเวลาไปซื้อหรอกเนาะ
นำทาง
เฮาหาคนก็พอจะตายแล้วบ่ซี่ซะ
เออเอาก่อนกันเนี่ย
เข้าพรรษาเลยค่ะ
มันกินหมดสองปองนะ ขี้หลังกันเต็มสอง
อุ้มเอ้ย
ได้กินนะ
แต่มันบ่ฮู้มันบ่ฮู้มันฮู้อยู่แต่มัน
ได้กินแล้ว
โอเค ครับผมคุมมันไม่ได้ขอไม่ได้คุมมาไหนเรื่องนี้
แล้วเสี่ยวมันกับหัวเจ้า เสี่ยวตายอยู่
มันจะไปซื้อก่อน ก่อนมาเลย
เออไปซื้อขนมก่อนมันไป
เหลือจะปองอ่ะ กูบ่ได้นับ
เลี้ยงอาปง
แม่นบ่ ตาลายบ่ บ่นะ
ท้องผูกเลยครับ
มึงนับปองกินนะมึงนับปองเหลือเนี่ย
เบียร์อะไร
เบียร์หลายเลย
20
ท้อง
6 2 4 6
มึงนับปองเหลือมึงนับปอง
3 6 10 11
เออแม่นแล้วแม่น
เขาเห็นคนเป็นยังโมโหอยู่
2 3 4 15 16 7 8 9 20 11ยัง3ปอง
ยังสอง
สองสองปอง
อืม อาจจะกินเหล้ากินเบียร์ได้สบาย
แล้วคน11ปองเลยนะ
เนาะ มาใช้สมัครเงินคน
บ่แต่ตัวยังหลายอยู่
เบียร์
เออแล้วถูกทั้งหลายวะ
บ่ได้
มึงบอกแล้วว่ามึงแก่บ้าแล้วมึง
ประมาณพัก 3 เดือนพี่น้อง
แล้วถูกทั้งหลายมันวะ
ออกพรรษา
เอาเรียก
มีมือยุดได้ปะ
บ่มีมือหยุด
เออ
ยังหนักกว่าเก่า
ถูกทั้งหลายวะ
ยังนักกว่าเก่าอีกโอ้ยบ่เข้ากันเลย มาอุ้มเนาะออกพรรษาแล้วบ่มีมือหยุดเนาะ
มาสิแม่เลย โอ้โอ้ว่า
หนักกว่าเก่า
โอ้ว่าโอ้ว่าหากินบ่เคยด่ามาสิแม่ก็เป็นว่าหากินด่ามาสิแม่ มาสิแม่ อันภาษาที่ว่าหมู่ก็หักแพงกันที่สุดเลยจะกล้าด่า
โอ้บ่ยอมด่าเลย
ไปบ้านเดียวบ่
เออด่าก็เป็นผิดหีดผิดข้อกันบ่ได้
บ่เท่ากี้อยู่บ้านไหนบ่เท่ากี้
ผิดกันได้แต่ตีกันได้แต่มาสิแม่เนี่ย
อยู่พะลานบ่
หมู่ก็หักแพงกันที่สุดได้จังเว้ามันบ่ได้
โอ้แนวแล้ว
ไม่น่ามีสวรรค์
เออ
ด่าพุงคือกันเลย
เท่ากี้แล้วคนพะลานบ่
เออ
ด่าแต่มันเลยตัวมัน
อยู่สวรรค์แบบ พอ
พ่อแม่
กี้
พ่อแม่คนพะลาน
วีซ่าเด้อ คันแบบ
พ่อบ่ได้พลาน
โบท่วงอย่างเงี้ยนะคนพลัน
น้องน้องที่ว่า แบบธรรมดาเนี่ยเขาบ่กล้าเลยว่ากูมึงนะ
นกไปซื้อแล้วเขานกไปซื้อแล้ว
คำว่าน้องฮักแพงเนี่ยคือว่าเฮาฮักที่สุดแล้ว
แล้วนี่ก็ได้จะนกเขาอันนั้นดอก
กูมึงเลยข่อยนิสัยข่อย
บ่มาพุ่น
แนวมาเลย
กูมึงเลย คันกูมึงเนี่ย
เอาไปซื้อแล้ว
คันนิสัยข่อยคันกูมึงนี่แบบกูฮักที่สุด
เอาได้เวลา
มึงใหม่เนาะ
ลาไปก่อนเลยจ้าทุกคนพบกันคลิปใหม่เลยจ้าบ๊ายบาย
ถ้าในมอไม่เสียว